สวัสดีครับ ผมภูมิรถสวยมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้รถโฟร์วินของเราเข้าเยอะมากนะครับ อยากจะบอกทุกท่านเลยว่า รถของเรานะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีไฟไหม้อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะเราคัดแต่รถสวยๆมาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ตอนเย็นๆอากาศดีนะครับ วันนี้จะเจอเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดห้า วี จี Turbo เกียร์ออโต้ โฟร์ วิน นะครับ ปี สองพันสิบสอง ครับท่าน นี่ป้ายทะเบียนเราไม่ได้ให้นะครับวันนี้ แต่ว่าตัวรถนี่เกินจะบรรยายครับ ของแถมมากมายเลยครับ คันนี้นะครับมาด้วยสีดำนะฮะดำดุสุดยอดเลยคันนี้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเชิญชมด้านข้างกันเลยครับ นี่นี่คันนี้มีไฮไลท์นะครับ เราแถมฟรีนะครับ ล้อบวกยางฟูลเคนชุดนี้ครับ ผมว่าต้องมี หกหมื่น ครับ นี่ อันนี้แถมฟรีให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม คันนี้เป็นรถโฟร์วินดีเซลนะครับ และก็มีบันไดเหล็กมาให้ด้วยนะครับ นี่ บันไดเหล็กนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญชมรอบคันเลยครับ ไปดูด้านท้ายบ้าง คันนี้นะครับ ข้อดีก็คือว่า เป็นตัว Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่เรามีกระจก กระจกบานที่ห้าสไลด์ลงขึ้นลงได้ด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเชิญชมภายในรถเลยครับ เชิญเลยครับ
อยากให้ท่านที่มีลูกหลานบุตรหลานหรือคนใกล้ชิด
คันนี้นะครับผม ภายในสีดำนะครับ เบาะหนัง แอร์แบ็กซ้ายขวานะครับ แล้วก็เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ผู้หญิงสายลุยขอเสียงหน่อยครับ นี่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ โฟร์วินนะครับ และก็เราแถมฟรีนะครับ หน้าจอ Android ขนาด สิบเอ็ด นิ้วให้เลยนะครับ โอ้โห ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็แถมฟรีกล้องติดหน้ารถให้ด้วยนะครับ นี่ คันนี้มี smart gate ด้วยนะครับ อ่า มือกล้องเลี้ยวไปดูหน่อยครับ มี smart gate ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเชิญชม ห้องเครื่องกันเลยครับท่าน ไปพี่พัดโอ้โห คันนี้นะครับ ภายในว่าสวยแล้วนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ หล่อๆแน่นๆแน่นอนคันนี้ โอ้โห นี่ครับ คันนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่เดี๋ยวเชิญชมเลยครับ สวยจัดๆครับ ห้องเครื่องเดิมจากโรงงานครับ รถไม่มีขยับนะครับผมคันนี้แน่นอนเลยครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ว่าเสียงจะหวานเจี๊ยบเจี๊ยบหรือเปล่านะจ๊ะไป นี่ครับ คันนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า วี จี Turbo นะครับ บอกเลยประหยัดน้ำมัน แต่ว่าเรื่องลุยขึ้นเขานะครับ รู้ๆกันอยู่คันนี้ สองจุดห้า วี จี Turbo แปรผันนะครับ แรงแน่นอนนะครับ เสียงเครื่องพร้อมพริ้งเลยครับผมคันนี้นะครับ โอ้โหแจ๋วมากเลยนะครับ สุดยอดไหมครับท่าน เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องฟังราคากันท้ายคลิปนะครับผมอ่ะมา เป็นไงล่ะครับทุกท่าน เราชมตัวรถไปครบครันกันหมดแล้ว เสียงเครื่องก็ฟังแล้ว เรามาฟังราคาด้านบ้างดีกว่านะครับ คันนี้นะครับขอเสนอราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดห้า วี จี ปี สองพันสิบสอง สี่ ประตู เครื่อง สองพันห้า โฟร์วิล กระจกบานหลังเปิดได้นะครับท่าน ใครรีบนะครับ คันนี้เงินสดลดได้เยอะนะครับ หรือว่าท่านใดจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ค่างวดอยู่แค่ หกพัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห แล้วก็กับภูมิรถสวยนะครับ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเราได้ที่เบอร์โทรนะครับ ไลน์แอด Facebook หรือ TikTok หรือว่าทาง YouTube นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ รถดีๆอยู่ไม่นานครับท่าน สำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ